เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้ออมเล็ตจะ ไปพาไปย่างกุ้งนะคะเดี๋ยวออมเล็ตจะลองมาดูว่าออมเล็ตจะ ย่างกุ้งได้ไหมตอนนี้ตอนแรกพ่อเอ็มจะย่างกุ้งให้อีกแล้ว
เราก็เลยต้องย่างเองใช่ไหม
ออมเล็ตอยากย่าง
แน่ใจไหมว่าจะย่างเป็น
แน่ใจต้องลอง
ต้องไปถามคนอื่นไหมว่ามันย่างยังไง ฮะ
กุ้งหรอกุ้งอยู่ในตู้เย็น
กุ้งอยู่ในตู้เย็นเลยเหรอ เอาปลาหมึกด้วย
ให้เป็นมาข้าวหมู
เอาปลาหมึกด้วย เอากุ้งแล้วก็ปลาหมึก
อันนี้อะไรกุ้ง
เอาปลาหมึกหรือเปล่า
มา
ระวังเสื้อเลอะนะลูกเอาห่างๆหน่อยค่ะ
หนูโผล่มาที่ไหนเนี่ย
ถือห่างๆตัวหน่อยค่ะ ถือห่างๆหน่อยค่ะลูกไป
เพราะว่า
ปิดประตูให้แม่อุ๊ดด้วย เดี๋ยวเราจะไปย่างกุ้งแล้วก็ย่างปลาหมึกกินกันนะคะปิดประตูให้หน่อยค่ะลูก
เปิดประตูดิ ปิดหน่อย
หนูเลือกเขา
อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะแม่อูนี่แหละคนสุดท้าย ออมเล็ตห่างๆชุดหน่อยออมเล็ตค่ะ
แม่อุขาแม่อุขา
ทำไมคะ
เอออันเนี้ยมันโดนขาดูหัวเลยเย็นเลย
เหรอไปเดี๋ยวเราจะไปย่างกุ้งกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะย่างกุ้งย่างปลาหมึกนะคะก็ต้องก่อไฟให้เรียบร้อยก่อนเพราะฉะนั้นออมเล็ตก็ต้องก่อไฟก่อนนะคะก่อเป็นไหม ไม่เป็นทำไงอ่ะอ๋อแม่อูรู้แล้ว <laughs> ให้พ่อแบงก์ก่อให้อ๋อโอเคค่ะรู้เรื่องเลยหรือว่าพี่โต้ดี เรียบร้อยแล้วเหรอคะ จริงปะเนี่ยอ๋อแค่ใส่ถ่านไปเท่านั้นเองลูก ที่ครีบใช่ไหมคะไม่ต้องคีบค่ะมีมือไหมคะลูก มีมือนะคะต้องเอากุ้งปลาหมึกไปล้างก่อนนะคะลูก
ไปล้างก่อนนะ
ไปเราจะไปล้าง
อยากไปอยาก
หนูเอาห่างจากเสื้อผ้าหน่อยค่ะเพราะว่าเราจะต้องนอนให้เรียบร้อยนะคะ อ้าวไปค่ะ เดี๋ยวแม่อุทำเองมานี่ค่ะ
นี่ออมเล็ตก็เอ้ยแม่โอ๊อ่ะก็ย่างเสร็จและย่างกุ้งแล้วก็กำลังย่างปลาหมึก
เออ
ออมเล็ตตอนนั้นออมเล็ตเข้าไป เล่นกับเพื่อนในห้อง
อืมตอนแรกถ่านหมดใช่ไหมนี่
รอแม่อูย่าง ใช่
กำลังอุ่นๆเลยนะเห็นไหม
น้ำไม่ร้อนเหรอ
ร้อนดิแต่มันอุ่นๆแล้วลูกนี่อันนี้ปลาหมึกกินไหมปลาหมึก
เล็กมาก
นี่ปลาหมึกนะคะ ร้อนมากเลยนะออมเล็ตอยากกินไหม อยากกินไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแม่โอไปเรียกไปนั่งรอในห้องก่อนโอเคนะ ไปไหนอะ ไปห้องใคร ไปสำรวจห้องวะซัน โอ้แต่ละคนไปสำรวจห้องนะคะ เอ็นดูจังเลย
เออค่ะหนูชอบกินหนวดมาก
ตอน
เอาเลยชอบกินอะไรคะ
ตอน ตอนนี้ออมเล็ตกินกุ้งอยู่ออมเล็ตชอบกินกุ้งแบบจิ้ม
เหรอ แกะเป็นไหม
แกเป็น
แกะเป็นเหรอ
มันเกิด
แกะหอยเป็นไหมเมื่อกี้พ่อเอ็มซื้อหอยมาให้กินเอ็มรู้ไหมหอยที่เราซื้อมา ใครกินหมด
ป๊าป๊าซื้อไปให้หนูป๊าป๊าซื้อไปให้ใคร
หอยเลยหอยหวานเหรอ
หอยหวานอะ
ป๊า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 ซื้อมาให้ใคร
รู้ไหมใครกินหมดออมเล็ตกินหมดคนเดียวกล่องหนึ่ง
ใครกินหมด
ไม่ได้กินสี่อันเอง
เออแล้วตอนแรกอะถึงว่าออมเล็ตทำไมถึงไม่แกะเอง
ป๊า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 ซื้อมาให้ใคร
บอกว่ารอน้องมาแกะให้ ก็บอกว่าออมเล็ตลองแกะดูมันแกะอย่างนี้นะเออแกะได้ บอกว่าทำไมถึงไม่กินตอนแรก รอน้องมาแกะให้
ให้น้องแกะให้ด้วย
จะให้น้องแกะให้ แต่ตัวเองแกะไม่เป็น แล้วพอแกะเองแล้วเป็นไงมั่ง
ได้
แกะง่ายไหม
แล้วกินหมดเอง
แซ่บ
แล้วก็ไม่ได้กินเลยใช่ไหมเฌอเบ็ทอะ
ต้องหมดสิครับ
แต่ไม่ได้กินเลยออมเล็ตกินอยู่คนเดียว
ตัวม้าด้วย
ฮะมาก็ไม่ได้กินเหรอ
เหลือให้สองชิ้น
แล้วสองชิ้น คนเดียวกินกล่องหนึ่งโอ้ยกินเยอะเกินไปหรือเปล่านี่นะคะ พ่อเอ็มกำลังหั่นปลาหมึกให้พวกเรากินนะนี่ก็กุ้งน้อยนะคะ
ผมเหลืออิ่มเลย
กุ้งน้อยหอยสังนะไม่มีเนื้อเลยมีแต่วิญญาณใช่ไหมออมเล็ต มีเนื้อไหม
เนื้อน้อย
เนื้อน้อยมาก อิ่มไหมแบบเนี้ยเยี่ยมอิ่มไหม
อิ่ม
ไม่น่าอิ่มเนาะนี่พ่อเอ็มหั่นปลาหมึกให้นะ ช่วยกินปลาหมึกก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป เข้าใจไหม ไปเอาแก้วมาใส่แบบซี่เร็วลูก เฌอเบ็ท
แล้วพี่
รอกินปลาหมึกก่อนนะลูกเข้าใจไหม
ทำไมอ่ะ
มันเหลือเยอะไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพ่อเอ็มหั่นหนาเกินไป
เอวไหนไม่ถึง
เอาเลยขยับให้น้องหน่อย นี่เป็นไงอะชอบกินอาหารแซ่บใช่ไหม นี่
Okay.
น้ำจิ้มของเรานะคะรวมสามสิบแปดล้านนะคะก็จะได้
แซ่บเลย
รสชาติแบบนี้แซ่บๆนะแซ่บๆนัวๆใช่ไหม
แซ่บเลย เลย
แซ่บไหมแซ่บไหมลูก เดี๋ยวก็
ไม่รู้แซ่บเวอร์มาก
กินเสร็จ ฮะ
ใครเป็นคนย่างเนี่ย
ใครเป็นคนย่าง แม่อู้อะดิ
เอ้าน้องออมเล็ต
นี่ส่วนกุ้งใครย่างรู้เปล่า
ใคร
แม่เหมย แม่เหมยย่าง ส่วนปลาหมึกแม่อูย่างนะแล้วพ่อเอ็มก็มาย่างต่อโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็กินอาหารทะเลกะว่าจะให้ออมเล็ตย่างนะคะแต่ว่าถ่านมันหมดพอดีแม่อูก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย